สวัสดีค่ะ พบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนรู้จักรอยขีด และใช้รอยขีดบันทึกข้อมูล นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเมื่อกำหนดหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วยค่ะ
พัฒนาความรู้ ครูสำรวจวิธีเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนทุกคนในห้อง โดยใช้รอยขีด บันทึกข้อมูลดังนี้ มีเด็กเดินมาโรงเรียนนะคะ ทั้งหมดสี่คน ดูจากขีดมีทั้งหมดสี่ขีดนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปั่นจักรยานมาโรงเรียน หนึ่ง สอง สาม มีสามขีดค่ะ และนั่งมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าขีดค่ะ นั่งรถยนต์มาโรงเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนค่ะ นั่งรถสาธารณะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนค่ะ โดยคนที่ห้านะคะ เด็กๆลองสังเกตที่คุณครูใช้เส้นจำนวนไหมคะ เวลาถึงคนที่ห้าจะใช้ขีดทับไขว้แบบนี้นะคะ อ่า จากข้อความข้างบนนะคะ เราสามารถเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูชื่อแผนภูมิรูปภาพกันก่อนเลย จำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีต่างๆนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้สรุปไปแล้วว่าเดินเท้ามาโรงเรียนนะคะจำนวนสี่คน ปั่นจักรยานมาสามคน รถจักรยานยนต์ห้าคน และรถยนต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คน รถประจำทาง ห้า คนค่ะ โดยกำหนดให้วงกลมสีเหลืองนี้นะคะ แทนจำนวนนักเรียน หนึ่ง คนค่ะ นี่คือการนำข้อมูลที่ใช้จำนวนขีดจำนวนที่เป็นเส้นๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภูมิรูปภาพอีกหนึ่งแผนภูมิก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แผนภูมินี้บอกว่างานเลี้ยงปีใหม่ ครูสำรวจจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ข้อมูลดังนี้โดยใช้ขีดจำนวนเหมือนเดิมค่ะ ข้อตกลงของเราก็คือ เมื่อนับถึงห้าเราจะขีดเฉียงขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะไม่ขีดแบบนี้นะคะ เราจะขีดแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะเด็กๆ อ่า ตักบาตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้จำนวน สิบสอง คนค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ แสดงบนเวทีมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า คนค่ะ จับฉลาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ สรุปได้ว่าตักบาตร สิบสอง คน แสดงบนเวที เก้า คน และจับฉลาก สิบห้า คนค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะ สามารถนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ ดังนี้ค่ะ เราจะใช้วงกลมที่เป็นอมยิ้มนะคะ แทนจำนวนนักเรียน หนึ่ง คนค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ จากคำสั่งนะคะ ครูเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้เด็กนักเรียนคนละหนึ่งชิ้น แต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้ ของขวัญจะมี กระปุกออมสิน ตุ๊กตาหมี เครื่องบินของเล่น และลูกบอลค่ะ กระปุกออมสินจะมีอยู่ ห้าค่ะ ตุ๊กตาหมีมี สามค่ะ เครื่องบินของเล่นมี สามค่ะ ลูกบอลมี หกค่ะ สามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ ชื่อแผนภูมิ จำนวนนักเรียนที่ได้ของขวัญชนิดต่างๆ เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เขียนไปคือ ห้า สาม สาม และ หก ใช่ไหมคะ โดยกำหนดให้ อมยิ้มนะคะ แทนจำนวนนักเรียน หนึ่งคน จากด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปในข้อ หนึ่งจุดสอง และข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมี จุดจุดจุด คน เด็กๆลองขึ้นไปดูนะคะว่าได้ตุ๊กตาหมีเท่าไหร่ เติมจำนวนลงไปด้านล่างค่ะ ข้อต่อไป หนึ่งจุดสอง ถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบตามจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่ สามชิ้น แสดงว่านักเรียนในห้องมีทั้งหมด จุดจุดจุด คน จากด้านบนนะคะ ของขวัญที่มีคือ กระปุกออมสิน ห้า ตุ๊กตาหมี สาม เครื่องบิน สาม ลูกบอล หก ใช่ไหมคะ ห้า บวกสาม บวกหก เด็กๆคิดได้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า แล้ว สิบเจ็ด บวกสาม เด็กๆได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบเจ็ด บวกเพิ่มอีกสามชิ้น คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบ ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ครูติดแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนของเล่นในห้องเรียนไว้ดังนี้ จำนวนของเล่นชนิดต่างๆ โดยจะกำหนดให้วงกลมแทนจำนวนของเล่น หนึ่งชิ้นค่ะ รถมีสาม เฮลิคอปเตอร์มีห้า เรือใบมีเจ็ด และรถยนต์มีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างพร้อมกันนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพ ให้เด็กๆเติมคำตอบ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง มีเฮลิคอปเตอร์อยู่กี่ชิ้นคะ ข้อที่สามอ่ะขอโทษค่ะ ข้อที่ สองจุดสอง มีเรือใบมากกว่ารถยนต์อยู่กี่ชิ้นคะ โดยจำนวนเรือใบจะมีเจ็ดชิ้น รถยนต์มีหนึ่งชิ้น เจ็ด มากกว่าหนึ่งอยู่เท่าไหร่ ให้นำเจ็ด มาลบหนึ่ง ถึงจะได้คำตอบของ ข้อ สองจุดสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสาม ของเล่นที่มากที่สุดกับของเล่นที่น้อยที่สุด ต่างกันอยู่กี่ชิ้นคะ ของเล่นที่มากที่สุดคือ เจ็ดชิ้น และของเล่นที่น้อยที่สุดคือ หนึ่งชิ้น ข้อนี้ให้นำเจ็ดมาลบหนึ่งแล้วจะได้คำตอบในข้อ สองจุดสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสี่ ถ้ารถหายไปสองชิ้น จะเหลืออยู่กี่ชิ้น รถคันนี้นะคะ มีอยู่สามชิ้นค่ะ สาม หายไปสอง หายไปคือการลบออก สาม ลบสอง ได้เท่าไหร่ ให้ใส่คำตอบ ในช่องนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ สองจุดห้า หลังเลิกเรียน หัวหน้าห้องนับจำนวนของเล่นที่เหลืออยู่ได้ดังนี้ เหลือรถ อยู่สาม เฮลิคอปเตอร์ อยู่สี่ เรือ มีห้า และรถยนต์ มีหนึ่ง รถสาม เฮลิคอปเตอร์สี่ เรือ ห้ารถยนต์หนึ่ง ให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนของเล่นที่หายไปในช่องว่าง ก่อนที่เราจะรู้ว่าของเล่นไหนหายไป ให้เรา กลับไปดูด้านบนนะคะว่าของเล่นแต่เดิมมีอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวครูขอเขียนตัวเลขด้านล่างนะคะ รถแต่เดิมมี สาม เฮลิคอปเตอร์ ห้า เรือใบ เจ็ด รถยนต์ หนึ่ง รถบรรทุกมีสาม และตอนเย็นเหลืออยู่สาม แสดงว่าไม่ได้หายไปไหน ข้อนี้ใส่ศูนย์นะคะ เพราะไม่ได้หายไปไหนค่ะ ต่อไปค่ะ เฮลิคอปเตอร์ แต่เดิมมีห้า หัวหน้าห้องนับได้สี่ แปลว่าหายไปกี่ชิ้นคะเด็กๆ ให้นำห้ามาลบสี่ ห้าลบสี่ เหลือหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เรือใบ แต่เดิมมีเจ็ด หัวหน้าห้องนับได้ห้า เจ็ดลบห้า ชูมาเจ็ดนิ้วหักออกไปห้านิ้ว หายไปทั้งหมด สองชิ้นค่ะ รถยนต์อยู่เท่าเดิม แปลว่าไม่ได้หายไปไหน ใส่ศูนย์ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปอน ปอ และปัง เล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาวเป็นรางวัลข้อละหนึ่งดวง ใครตอบถูกก่อนนะคะ โดยในข้อนี้นะคะ จะกำหนดรอยขีด หรือเติมตัวเลขแสดงจำนวนดาวในช่องว่างค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เติมว่าปอนมีรอยขีดเท่าไหร่ เติมตัวเลขลงไปช่องนี้ให้คุณครูดูหน่อยนะคะ แล้วปังได้สิบ อันนี้ครูเห็นอยู่ห้า ควรเติมอะไรลง ควรเติมขีดลงไปอีกเท่าไหร่คะ ส่วนปอ สี่ เด็กๆควรเติมขีดลงไปอีกเท่าไหร่ถึงจะครบคะ เติมแบบนี้นะคะ ถ้าถึงห้าให้ขีดขวางขึ้นไปค่ะ เติมแบบนี้ให้ครบนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ให้ระบายสีดาว แสดงจำนวนดาวของปอน ปอ ปัง ในแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ชื่อจำนวนดาวที่แต่ละคนได้ เมื่อสักครู่นี้ที่เรานับ ปอนนะคะ มีอยู่ห้าใช่ไหมคะเด็กๆ ปังมีอยู่สิบ และปอมีอยู่สี่ ให้เด็กๆระบายสีลงไปได้เลยค่ะ ปอนมีห้า เราก็ระบายสีดาว ให้ถึงห้านะคะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า ระบายให้สวยกว่าครูนะคะ แบบไม่ต้องออกนอกเส้นเลย เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ปังมีสิบเลย หนึ่ง เดี๋ยวครูขอเพิ่มขนาดปากกานิดนึง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปค่ะ ปอ สี่ดวงค่ะ เราก็ระบายสีไปทั้งหมด สี่ดวงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอนมีห้า ปังมีสิบ และปอมีสี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะคะ สามจุดหนึ่ง ปอนได้ดาว กี่ดวงคะ แสดงว่าปอนตอบคำถามถูก ก่อนคนอื่น กี่ข้อคะ ข้อนี้ให้เด็กๆลองฝึกฝนทำดูนะคะ ข้อ สองจุดสอง คนที่ตอบปัญหาถูกมากที่สุดคือ ปังนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเติมชื่อปังลงไปนะคะ ไม่เติมเลขสิบนะคะ เติมชื่อลงไปค่ะ ข้อที่ สามจุดสาม ปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวง แต่ได้มากกว่าปออยู่กี่ดวง ข้อนี้ครูจะช่วยนะคะ ปอน ได้ ห้าดวง เขียนเลขห้านะคะ ปัง มีสิบค่ะ ปอนได้น้อยกว่าปังอยู่เท่าไหร่ ห้าน้อยกว่าสิบอยู่เท่าไหร่คะ สิบลบห้าคือ ห้าดวงค่ะ แต่ได้มากกว่าปออยู่เท่าไหร่อ่ะ ปอ มีสี่ ปอมีสี่นะคะ ห้า มากกว่าสี่อยู่เท่าไหร่ นำห้ามาลบสี่นะคะ ห้าลบสี่ได้หนึ่งค่ะ ข้อที่ สามจุดสี่ ปอนและปอมีดาวรวมกันกี่ดวง แต่ยังน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวง เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เราจดไว้ก่อนว่าใครได้เท่าไหร่ จะได้ไม่สับสนนะคะ ปอน มีห้า ปอ มีสี่ ปัง มีสิบ ปอและปอรวมกันคือนำห้า มาบวกกับสี่ ห้าบวกสี่ เท่ากับ เก้าค่ะ แต่ยังน้อยกว่าปัง อยู่กี่ดวง น้อยกว่าปัง ปังมีสิบ เก้า น้อยกว่าสิบอยู่เท่าไหร่คะ สิบลบเก้าได้ หนึ่งดวงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ สามจุดห้า ถ้ามีปัญหาทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ มีคำถามอยู่ ยี่สิบ ข้อนะคะ ปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลย มีกี่ข้อ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ปัญหามี ยี่สิบ ข้อ จำนวนดาวทั้งหมดนะคะที่ได้ ปอนมี ห้า ปังมี สิบ และปอมี สี่ ห้าบวกสิบได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า ถ้าคำถามมี ยี่สิบ ข้อ แต่เด็กๆตอบรวมกันทั้งหมดได้ สิบเก้า นั่นแสดงว่าจะมีแค่หนึ่งข้อที่ไม่มีใครตอบถูก เพราะว่า ยี่สิบ ลบ สิบเก้า ได้เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ข้อนี้จึงตอบ หนึ่ง ค่ะ แบบฝึกท้าทายหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คุณแม่ให้ร้านค้าจัดตะกร้าผลไม้จะไปเยี่ยมคุณย่าดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ในตะกร้ามีมะม่วงส้มโอชมพู่และฝรั่ง ทราบว่าส้มโอมีสามผล มะม่วงมากกว่าส้มโอสองผล มะม่วงมากกว่าส้มโอสองผล นั่นแสดงว่าต้องนำสองไปบวกกับสามค่ะ สองบวกกับสามแสดงว่า มะม่วง เท่ากับห้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มีฝรั่งน้อยกว่า มะม่วง หนึ่งผล ฝรั่งน้อยกว่ามะม่วงหนึ่งผล แสดงว่าห้า ลบหนึ่งได้เท่ากับ ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง คือ ห้าลบหนึ่งฝรั่งเท่ากับ สี่ผลค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าข้อสองอันดับแรกที่เขาบอกมาเลย คือส้มโอ สามผล ต่อไปค่ะ ข้อห้ามีชมพู่เท่ากับมะม่วง ชมพู่ มะม่วงมีอยู่ห้าชมพู่เท่ากับมะม่วง แสดงว่าชมพู่ก็มีห้าเช่นกันค่ะ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลไม้สี่อย่างคือ ส้มโอมีสาม มะม่วงมีห้า ฝรั่งมีสี่ และชมพู่มีห้าค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมชื่อผลไม้ในแผนภูมิรูปภาพให้ตรงกับจำนวนในตะกร้า ในข้อ ในข้อด้านล่างนี้นะคะ ครูขอเติม ส้มโอสามผลให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างในหนึ่งข้อนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใส่ ส้มโอค่ะ ส่วนข้อ นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เหลืออีกสามข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปด้านหน้านี้นะคะว่าเป็นผลไม้อะไรบ้าง ผลไม้ไหนมีห้า ผลไม้ไหนมีสี่ และผลไม้ไหนมีห้าค่ะ ให้เติมให้เติมคำตอบลงไปในช่องว่างค่ะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราได้รอยขีด หนึ่งขีด บันทึกข้อมูล แล้วนำข้อมูลมาแสดงเป็นแผนภูมิรูปภาพ โดยรูปภาพ หนึ่ง รูป แทน รอยขีด หนึ่ง ขีดค่ะ จากนี้นะคะให้เด็กๆทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า จนถึงหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย